ชี้ว่าน้ำเต้าหู้หรือว่านมถั่วเหลืองเนี่ยอาจจะทำให้ผมของเราเนี่ยบางลงได้ อ้างอิงจากงานวิจัยนี้เลยนะคะ ที่ตีพิมพ์เมื่อปี 2001 ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันนิดนึงนะคะ วันนี้เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบงานวิจัยเลยนะคะ งานวิจัยนี้น่าสนใจ มีทั้งในหนูแล้วก็ในคนด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยเราจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนึง รวมถึงสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการอ่านงานวิจัยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะคะ ฮึบ เข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงเริ่มอีกช่องทางหนึ่งก่อน เพราะว่ามันชอบเป็นปัญหานี้นี่เอง สักครู่นะคะ สักครู่หนึ่ง ส่วนใหญ่นี้เราจะเรียกว่าน้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองนะ อยากรู้เลย นะคะ งานวิจัยชี้ น้ำเต้าหู้ อาจทำให้ผมบาง โอเค มา สวัสดีค่ะทุกคน งานวิจัยชี้นะคะว่าน้ำเต้าหู้อาจจะทำให้ผมของคนเราเนี่ยบางลงได้ วันนี้เนี่ยผมอ้างอิงจากงานวิจัยนี้เลยนะคะ ตีพิมพ์เมื่อปี 2001 แล้วนะ งานวิจัยนี้น่าสนใจมากนะคะ เขามีการดูในเรื่องของผมของคนขนที่หน้าขนที่ขาอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ขนของหนูอะไรอย่างเงี้ยมีทั้งคนทั้งหนูนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ แล้วก็จะสรุปตอนท้ายด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราอ่านงานวิจัยแบบนี้เนี่ยเราควรจะต้องดูอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ งานวิจัยนี้เนี่ยจะพูดในเรื่องของการนำถั่วเหลืองนะคะ มา ผสมทำเขาเรียกอะไรมาคั้นหรอ ทำให้เกิดน้ำเต้าหู้นั่นเองหรือว่านมถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็เอามาใช้ในงานวิจัยนี้ แล้วก็มีในเรื่องของซอยไอโซฟลาโวน มันก็จะมี2อันนี้ไม่รู้ว่ารู้จักกันหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดใครรู้จักอยู่แล้วไอตัวซอยไอโซฟลาโวนนะคะ ก็กด1ให้อุ๋มนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักก็กด2นะคะ SUAYSTORIES กับ Oum Olivia วันนี้ สวัสดีค่ะ ให้คำแนะนำในเรื่องของการเลือกใช้สกินแคร์แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆในการดูแลทุกความสวย ทุกเรื่องเกี่ยวกับหน้าปรึกษาหมออุ๋มนะคะ วันนี้เราก็มาในธีมในเรื่องของผม ว่าเป็นอะไรยังไงอย่างไรนะคะ ซึ่งงานวิจัยเนี่ยน่าสนใจมากนะว่าเขาจะพูดในเรื่องของ soy milk หรือว่านมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้ที่เรารู้จักกันนะคะ ว่ามันมีผลในเรื่องของการเจริญเติบโตของรากขนของเราหรือว่ารากผมนะคะ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของความ เขาเรียก มันเล็กลงอย่างนี้ดีกว่า มันทำให้เล็กลง ให้ดูรูปเลยดีกว่า งานวิจัยนี้นะคะ ถ้าสมมติว่า อันนี้นี่ไม่รู้ดูออกหรือเปล่านะคะถ้าสมมติว่าจากรูปนี้นะจากรูปนี้สีชมพูเห็นไหมคะจะเป็นสีชมพูอันใหญ่ๆอันนี้คือรูปของรากขนของเราเสร็จแล้วรากขนของเราสีชมพูอันใหญ่ๆเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆจากการใช้ น้ำเต้าหู้หรือว่านมถั่วเหลืองอันนี้เขาใช้เป็นลักษณะทานะคะ ทาไปบนผิวก็พบว่ารากขนเนี่ยเล็กลงอย่างชัดเจน ขนที่ขึ้นก็เป็นเส้นที่บางลงอย่างชัดเจนนะคะเดี๋ยววันนี้อุมาเล่าให้ฟังเป็นงานวิจัยที่เขาทำทั้งในหนูด้วยแล้วก็ทำทั้งในคนด้วยนะคะสำหรับงานวิจัยนี้เนี่ยเขาจะ พูดถึงเรื่องของเอาน้ำเต้าหู้มา ทาในบริเวณต่างๆนะคะก็ ทาอันนี้ทาต่อเนื่อง อันนี้คือ day 18 เองนะคือแปลว่า2อาทิตย์กว่าเอง3อาทิตย์อย่างเงี้ยตีไป3อาทิตย์นะคะแค่เอามาทาก็ทำให้รากขนเนี่ยเล็กลงแล้วก็บางลงได้นะคะแล้วก็มาดูอีกมีให้ดูอีกนี่ ก็จะเห็นว่าจากเดิมเนี่ยขนที่เป็นเส้นใหญ่ๆหนาๆอ้วนๆเห็นไหมคะทางฝั่งนี้ เส้นขนที่หนาๆใหญ่ๆอ้วนๆนะคะอันนี้คือขนของหนูนะคะ ก่อนที่จะใช้ soy milk อันนี้คือเขาใช้เป็นทานะทาก็คือเอานมถั่วเหลืองมาทา ปรากฏว่า5เดือนจากเส้นดำๆหนาๆค่ะกลายเป็นเส้นเล็กๆบางๆในรูปฝั่งนี้ ก็คือทำให้เส้นขนของหนูเนี่ยเล็กลงมากนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็ถามว่าเฮ้ย เรามีทำในคนด้วยนะ คือผมจะขออนุญาตเล่าเรื่องถั่วเหลืองให้ฟังดีกว่า ถั่วเหลืองเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยในเครื่องสำอางของเรานะคะคือเรามีการทานถั่วเหลืองใช่ไหมพวกน้ำเต้าหู้เต้าหู้หรือว่าอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะคะสิ่งที่เราจะได้รับหลายๆอย่างเนี่ยมันจะมีในเรื่องของไฟโตเอสโตรเจนเป็นพวกแบบเอสโตรเจนที่ได้จากพืชใช่ไหมคะแล้วก็จะได้ soy isoflavone มันก็คือก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นสารออกฤทธิ์อันหนึ่งที่จะมาอยู่ในพวกครีมต่างๆด้วยช่วยลดการสร้างเม็ดสี ช่วยลดการสร้างเม็ดสีใน paper นี้เนี่ยคือเขาก็ทำแล้วก็เห็นเหมือนกันนะว่านี่เลยจะเห็นว่า ตัว ให้ดู ตัว เห็นทางฝั่งขวาไหมคะฝั่งขวาเนี่ยจะเห็นรากขนมีสีดำเข้ม ฝั่งขวานี่นะรากขนมีสีดำเข้มแต่พอเป็นฝั่งซ้ายอันนี้ฝั่งซ้ายก็จะเห็นว่ารากขนนะสีดำไม่ค่อยมีละ ก็คือมันไปยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสที่เอาไว้สร้างเม็ดสีนั่นเองนะคะเส้นขนเนี่ยก็เลยดู สีอ่อนลงได้ด้วย แต่ถ้าดูไซส์ของเส้นขนจะแอบแบบตกใจนิดนึง นี่ ให้ดูขึ้นไปข้างบนบ้างเพราะอันนี้บังหน้าเราอะ ก็บังอยู่ดี อย่างน้อยเราก็ชี้ง่ายนะอันนี้คือก่อนใช้ แล้วก็หลังใช้เห็นไหมคะ คือจากเส้นอ้วนๆอ่ะกลายเป็นเส้นบางๆแบบนี้เลย กลายเป็นเส้นเล็กๆบางๆ เส้นเล็กๆบางๆหมดเลยนะคะ จากรูป F เป็นรูป G ก็จะเห็นว่าเป็นเส้นเล็กๆบางๆหมดเลย อันนี้คือเอฟเฟกต์จากนมถั่วเหลืองในการมาทา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าเอ้ย paper นี้เนี่ยเขาทำในหนูนะ ในการเอามาทา ในคนเขาก็เอามาทาเหมือนกัน เอามาทาเช่นเดียวกัน ถามว่าทาเนี่ยมันประมาณไหน ประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ย ทา 3 สัปดาห์ ถ้า A มาเป็น B คือเขาอะทำการทดลองโดยการที่ให้อันนี้ที่หน้านะคะ หน้า2ฝั่ง ฝั่ง A เนี่ยก็คือไม่ต้องทำอะไร ฝั่ง B ก็คือทุกครั้งที่โกนหนวดตอนเช้า เขาก็จะให้ทาตัวน้ำเต้าหู้ไปบนผิว หลังจากทำแบบเนี้ยไป 3 สัปดาห์ ก็พบว่าจำนวนของเส้นขนนะลดลงอย่างชัดเจน จากรูป A มาเป็นรูป B แล้วก็แค่นั้นไม่พอนะ แล้วเขาก็ดูในเรื่องของความอ้วนของเส้นขนก็ลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เนี้ยเป็นเอฟเฟกต์ในคน น้ำเต้าหู้ คือน้ำเต้าหู้อันเนี้ยเป็นลักษณะของการทาในงานวิจัยนี้ค่ะ ไม่ใช่การกิน แต่ถามว่าทามันเอฟเฟกต์เบอร์นี้ กินจะเอฟเฟกต์เบอร์ไหน ไม่รู้ ไม่มีงานวิจัยรองรับนะคะ อันนี้ยังไม่มีใครบอกได้ ก็จะเป็นทา อุ๊ย เหมือนมันหายไปไหนรูปนึง รูปนี้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า อันนี้คือขนหน้าแข้ง ลด เอ๊ะ หรือว่าขนหน้าเดี๋ยวนะ ขนหน้า อันนี้คือขน ไม่ ขนหน้าคืออันเมื่อกี้ A B แล้วก็ A B C คือขนหน้า แต่พอมา D กับ E คือขนขา ขนขาทา 4 สัปดาห์ จะเห็นว่าเส้นขนหนาๆค่ะ กลายเป็นเส้นขนเล็กๆ อันนี้เนี่ยก็เลยแบบว่า ก็ดูน่าสนใจนะ เผื่อใครสนใจอยากจะแบบช่วยลดขนตัวเองอะไรเงี้ย ก็แทนที่จะ อะไรนะ นอกจากจะทาครีม ก็ลองเอาน้ำเต้าหู้มาทาอะไรเงี้ย ก็อาจจะได้เหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่างานวิจัยอันนี้เนี่ยก็ทำในคนไม่เยอะ ดังนั้นเนี่ยคือมันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ได้นะคะ ก็คือเส้นขนเล็กแล้วก็บางลงแบบนี้เลย อุ๊ย ก็น่าสนใจดี แล้วก็อันเนี้ยคืออันที่เห็นชัดเจนมาก เดี๋ยวเอาลงมานิดนึง อันเนี้ยเป็นเส้นขนของหนูนะคะ เป็นเส้นขนของหนู เอ๊ะ ทันใช่ไหมเนี่ย เราก็เมาไปเรื่อย สวัสดีค่ะ รองหัวหน้าห้อง สวัสดีค่ะ คุณนิสา คุณสุภารัตน์ คุณนิพาพร อันนี้เรามาให้ดูอีกทีนึงเนาะว่าถ้าสมมุติว่าเป็นขน เป็นขน อันนี้เป็นขนของหนูนะ A B C D E เนี่ยเป็นขนของหนูหมดเลย A เนี่ยคือเป็นแบบภาวะปกติ ปกติก็จะแบบขนยาวแล้วก็หนาแบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่า B เดี๋ยวนะเราเลื่อนดูก่อน B คือใช้ soy milk จำได้ละ B ก็คือรูปนี้ รูป B boy รูป B boy คือใช้น้ำเต้าหู้หรือว่านมถั่วเหลือง ในการทา ก็จะเห็นว่าไอ้ขนยาวๆเนี่ยมันลดปริมาณลงเห็นไหมคะ คือขนมันก็หล่มแหลมมากขึ้น ถ้า C คือใช้ soy isoflavone ที่ผมเล่าให้ฟัง soy isoflavone คือสกัดมาจากถั่วเหลืองอีกทีหนึ่งมาทา ตัวเดียว D dog อ้าวเราแบบว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ๊ยผิดผิดผิดขออภัย แต่แล้วเราขออนุญาตเล่าใหม่ A นี่คือไม่ทำอะไร B เนี่ยก็คือใส่เป็น vehicle ก็คือเป็นแบบ ทาเหมือนกันแหละ แต่ไม่มีสารออกฤทธิ์ ไม่มีสารออกฤทธิ์ C จะเห็นว่าขนมันสั้นลง ด้วยสั้นลง C cat นะคืออันนี้ C cat คือใช้น้ำเต้าหู้หรือว่านมถั่วเหลืองทาอย่างเดียว D dog คือใช้ soy isoflavone คือสกัดมาเลย เป็นเฉพาะตัว isoflavone ทา แล้วก็ E คือใช้ soy milk ด้วยก็คือเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองบวกกันกับ soy isoflavone ก็จะเห็นว่าจากเส้นยาวๆของ A กลายเป็น E ก็คือเป็นเส้นเล็กๆ บางๆ หล่อมแหลมมาก ลองนึกถึงสภาพผมของเรานะคะ จากเดิมที่เป็นเส้นยาวๆแบบนี้ มันก็จะกลายเป็นเส้นสั้นๆ เล็กๆ เป็นแค่เหมือนไรผมนะคะ แบบ E เพราะฉะนั้นเนี่ยงานวิจัยนี้เนี่ยคือจากรูปทั้งหมดนะคะ เขาเลยสรุปว่าตัวน้ำเต้าหู้หรือว่าตัว อะไรนะ น้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลือง สามารถทำให้เส้นขนเนี่ยบางลงได้ คือบางลงแล้วก็เป็นเส้นที่สั้นลงได้นะคะ อันเนี้ย และถ้าสมมติว่าเป็นนมถั่วเหลืองบวกกันกับไอโซฟลาโวนก็ยิ่งทำให้แย่ที่สุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องบอกว่างานวิจัยนี้เนี่ยคือถ้าอ่านแค่หัวข้อนะเราจะกลัวแล้วก็ไม่กล้าทานน้ำเต้าหู้เลย แต่ถ้าอ่านเข้าไปข้างในอะค่ะ มันเป็นการทาไม่ใช่การกิน ถามว่า เอ้ย เราจะเอาการทามาสรุปเป็นแบบ แล้วอย่างนี้เราไม่ควรกินหรือเปล่า อันนี้ไม่มีใครบอกได้นะคะ เพราะว่ายังไม่มีงานวิจัยรองรับ แล้วก็การอ่าน paper เนี่ยสำคัญมาก เราไม่สามารถอ่านแค่จั่วหัวได้ เดี๋ยวมาให้ดู คือปัจจุบันนะก็จะเห็นว่าหลายๆคนเอา paper มาเนาะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีอะค่ะ ก็คือเราก็จะต้อง ดู in detail ไปด้วย เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอ่านแค่เนี้ย soy milk reduce hair growth and hair follicle dimension แบบนี้ก็เชื่อว่าจะแบบเฮ้อ พวกน้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองอะไรเงี้ย เราก็จะไม่กล้าทานไปเลย แต่นี่เป็นลักษณะ ทานอาจจะต้องขอให้ คุณหมอหรือว่าคนที่อยู่ในงานวิจัยมีโอกาสทำงานวิจัยนะคะทำอีกครั้งหนึ่งว่าการทานนมถั่วเหลืองเลยอ่ะคือดื่มนมถั่วเหลืองหรือการกินเต้าหู้อะไรพวกนี้มันจะเอฟเฟกต์ กันกับผมของเราเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องทำงานวิจัยกันเพิ่มต่อไปนะคะแต่ว่าก็ แล้วก็งานวิจัยนี้เนี่ยก็ยังมีข้อจำกัดเพิ่มเติมด้วยนะคะตรงที่ว่า เขาใช้จำนวนคนน้อยมาก เขาใช้คนที่ทุกคนเห็นในรูปเนี่ย เรื่องขนที่หน้านะคะหรือว่าจะเป็นขนหน้าแข้งอันเนี้ยเขาใช้คนแค่2คนเอง ในการทำงานวิจัยนี้แล้วก็สรุปออกมา ดังนั้นเนี่ยก็ จะต้องเวลาดูเรื่องของงานวิจัยค่ะนอกจากจะดูหัวข้อ ดูที่ว่าเฮ้ยตีพิมพ์ที่ไหนอะไรยังไง เราจะต้องอ่านเข้าไปในดีเทลด้วยว่าเขามีการทำการวิจัยหรือว่าทดลองอย่างไรด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นแต่วันนี้ที่อยากจะสรุปเพิ่มเติมนะคะ ไอ้ปัจจัยที่จะทำให้ผม มันบางลงอ่ะอันนี้เราก็สรุปไม่ได้ 100% เนาะ น้ำเต้าหู้กินบ่อยเลยตอนเด็กๆไม่ดื่มมันไม่มีงานวิจัยรองรับนะคะอันนี้ยังบอกไม่ได้นะว่าการดื่มน้ำเต้าหู้หรือว่านมถั่วเหลืองมันทำให้ มีผลกันกับ ในเรื่องของผมจริงหรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วเรากินอะไรที่จะทำให้ผมขึ้นได้นะคะก็มีหลากหลายมีตั้งแต่โสมโสมทำให้ผมขึ้นผมดกได้นะคะกินช่วยได้สารสกัดจากโสมมาทาอะไรเงี้ยช่วยได้นะคะกินก่อน แล้วก็เป็นพวกโพลีฟีนอล ต่างๆเนาะ green tea green tea extract ก็คือพวกชาเขียวก็ช่วยได้นะคะโพลีฟีนอลอื่นๆก็คืออย่างเช่น Pycnogenol เนาะ Pycnogenol dose ที่จะทำให้ผมเยอะเลยอะค่ะคือ150มิลลิกรัมต่อวันถ้าเกิดใครทานซิมโฟนีอยู่แล้วนะคะจะได้ประมาณ100ถ้าทานซิมโฟนีนะจะได้100แต่ว่าจริงๆแล้วคือ150อาจจะลองพิจารณาทานเพิ่มอีก1เม็ดอะไรเงี้ยก็ได้นะคะแล้วก็โสมก็คือจะทานโสมเลยก็ได้หรือว่าเป็นพวกสารสกัดจากโสมเราก็แอบเอามาให้ดูว่าอันนี้ก็เป็นวิตามินอาหารเสริม ซึ่งมีสารสกัดจากโสมในนี้นะคะเป็น ginseng extract แต่นี้ก็แบบว่า เราก็เพิ่งอ่านเพิ่งเห็นเลยนะตอนแรกอะ มี soybean extract ด้วยอะ <laughs> ไม่เราให้ความจริงตลอดแต่นี่มี soybean extract นั่นเห็นไหมเวลาที่เราอ่านงานวิจัยเนี่ยคืออันนี้อมบอกเลยนะว่าแบบว่าโห ถ้าเกิดเอามาพูดเฉยๆโดยที่ไม่ได้ลง detail ว่าเฮ้ยทำในคนแค่2คนเองอ่ะมันก็จะทำให้สังคมนี้แตกตื่นมหาศาลมโหฬารนะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องไปคุยกับหมอพลังนิดนึงว่าแบบเฮ้ย soybean extract ตัวไหนเนี่ย <laughs> อยู่ในนี้แต่ว่าในนี้มี ginseng มีแบบ zinc มีไบโอตินมี copper อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีหลากหลายแต่มี มี soybean extract อุ๊บไม่เป็นไร อันนี้ถึงบอก อันนั้นมันคืองานวิจัยทั้งหมดวันนี้ที่คุยมาเป็นแบบทา ถ้าเกิดใครอยากชอบแช่น้ำนม อาจจะพิจารณาแช่น้ำนมถั่วเหลืองอะไรอย่างนี้หรือเปล่า จะได้ทำให้ขนเราอะไรเงี้ยลดลงในผู้หญิงอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าอยาก อันนี้บอกไม่ได้จริงๆ <laughs> หัวข้อวันนี้โดนใจ ไม่แต่เราก็สรุปให้อะว่า เพิ่งลงเครื่องมาจากญี่ปุ่นไปเจอโอบากิ 25% มาเลยลองซื้อมาใช้ดูค่ะ ไม่แน่ใจว่าในไทยมีขายหรือยัง นอกเรื่องจริงค่ะคุณสรัญญา แต่ว่าโอบาจิของญี่ปุ่นน่ะจะเป็นคนละอย่างคนละสูตรกับโอบาจิของอเมริกาเลยนะคะ อันนี้ผมถามของอเมริกาเรียบร้อยละ คือเขาแค่ซื้อชื่อไปแต่ว่าไม่ได้ซื้อสูตรไป มันจะเป็นสูตรของญี่ปุ่น ซึ่งก็ชอบนะ ดี ซื้อมา 25% จริงๆแล้ว 20 กับ 25 ไม่ต่างมาก แต่ว่าถ้าไปที่ร้านที่ญี่ปุ่นเขาก็จะเห็น เขาจะมีกราฟเปรียบเทียบ 20 กับ 25 ทำให้เราซื้อ 25 ซึ่งขวดหนึ่งก็น่าจะประมาณเกือบๆ 5,000 นะคะ ถ้าสมมติว่า 20 เนี่ยก็จะประมาณ 4,000 แต่นะรู้สึกจะประมาณ 5,000 จะแพงขึ้นมาอีก อ่ะ ก็ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการดื่มน้ำเต้าหู้เนาะ ถ้าเกิดเป็นสาร anti aging เนี่ย ก็คือเขาไม่ค่อยพูดถึงอ่ะ เขาก็น่าจะกลัวในเรื่องของไฟโตเอสโตรเจนอะไรอย่างงี้มั้ง แล้วก็จริงๆแล้วหนังสือที่อุ้มอ่านวันนี้เนี่ยคือที่เอา paper เนี้ยมาคือไปอ่านหนังสือก่อน แล้วเขาก็เขียนไว้ชัดเจนว่าการ ก็เขียนอะว่าน้ำเต้าหู้ soy milk เนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ผมบางได้ เราก็เลยต้องแบบเฮ้อจริงเหรอ ไม่งั้นคนจีนทั้งประเทศเขาก็น่าจะผมบางกันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมก็เชื่อว่าเขาน่าจะกินน้ำเต้าหู้หรือกินเต้าหู้เยอะคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ผมหนาจะตายความจริงอะไรอย่างงี้ ก็หรือไง แต่ว่ามันก็เป็นที่แปลกตรงที่ว่าทำไมประเทศจีนถึงแบบมีโกนครึ่งหัว หรือแม้กระทั่งประเทศญี่ปุ่นเขาก็มีทรงผมที่แบบตรงนี้ไม่มีผมอะนะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วสมัยโบราณที่เขากินพวกน้ำเต้าหู้เยอะๆเนี่ยคือ เป็นเหตุผลหรือเปล่า เลยทำให้โกนอะไรเงี้ย <laughs> ก็ไม่รู้อะไม่เป็นไรเราก็ละไว้ความจริงแล้วเราก็อยากให้ใครสักคนนะมาทำประวัติศาสตร์เรื่องเนี้ยว่าทำไมแมนจูจะต้องโกนผมครึ่งหนึ่งหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นน่ะเขาก็มีโกนเนาะใช่ไหม มียุคนึง ไม่คุ้นที่แบบ จะโกนอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็มัดจุก อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็มีอะไรที่กินแล้วทำให้เพิ่มขึ้นได้อีก มี grape seed extract ก็เพิ่มได้นะคะ Saw palmetto ก็ได้ อโลอา aloe คือว่านหางจระเข้ ก็มีอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้จะมาทำ sum up ให้อีกทีหนึ่งนะคะว่าแต่ละอันเนี่ยจะต้องถ้าเกิดอยากให้ผมขึ้นอะไรเงี้ยจะต้องกินอะไรปริมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะมา sum up ให้อีกทีแต่ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเอามาพูดให้ฟังสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้นะคะอันแรกเลยอ่ะ ก็คือเรื่องของการที่เอา paper มาอ้างอิงแบบนี้เหมือน content ที่ผมทำในวันนี้นะคะก็ ถ้าอ่านแค่หัวข้ออ่านแค่สรุปสั้นๆแบบนี้เชื่อว่า <laughs> ไม่มีใครกล้ากินน้ำเต้าหู้อีกต่อไปนะคะเราจะต้องอ่านไปจนถึงข้างในมันคือ methodology คือวิธีทำ ว่าปริมาณ เขาทำกับหนูนะเขาทำกับคนนะแต่เขาทำกับคนแค่คน2คนเองคุณจะมาสรุปคนทั้งโลกไม่ได้นะคะอาจจะต้องมีปริมาณคนที่อยู่ในการทดลองเนี่ยมากกว่านี้นะคะถึงจะเอามาสรุปได้อันนี้ก็เป็นข้อคิดให้ฝากไว้กับทุกคนด้วยใครที่มาฟังผมอ่าน paper เนี่ยผมก็จะคัดสรรมาให้แล้วแหละแล้วก็อันไหนที่มันมี pitfall ตรงไหนหรือว่าอะไรยังไงเราก็มาเล่าสู่กันฟังแต่อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้จากการเขาเรียกดู paper หรือว่าอ่าน paper นะคะอย่าสรุปแต่ข้างหน้าเราต้องอ่านข้างในด้วยก็ถ้ายังไงวันนี้เราก็มาสั้นๆแล้วเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่นะคะในไลฟ์ครั้งต่อๆไปก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรหรือว่าเจอใครอ่าน paper อะไรยังไงตรงไหนแล้วก็แบบจริงหรอมันดูแบบคัดค้านกับความเชื่อเดิมมากๆนะคะก็สามารถ cap แล้วก็ส่งมาทาง inbox ได้นะคะผมยินดีมากๆเลยที่จะแบบมาดูให้ว่าเฮ้ย paper นี้มันอะไรยังไงอย่างไรอะไรเงี้ยจริงเท็จแค่ไหนนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยก็มี พี่จัดเนาะขออนุญาตเอ่ยนามก็เป็นคุณหมอที่เคารพกันนะคะ เขาก็คอยเน้นย้ำถึงเรื่องนี้เสมอเนาะว่าถ้าสมมติว่ามีใครสักคนหนึ่งเอา paper ขึ้นมาอ่านนะคะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่รู้สึกว่ามันค้านกับความเชื่อเดิมที่เรามีอยู่แทบจะแบบ180องศา ให้ดูดีๆว่า paper นั้นเนี่ยมีที่มาอย่างไรมีการทดลองยังไงบ้างน่าเชื่อถือแค่ไหนนะคะถ้ายังไงก็ผมก็ยินดีมากๆถ้าเกิดจะ cap แล้วก็ส่งมาให้ดู เพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันเผื่อมันเป็นเรื่องจริงเราจะได้มาแชร์กันค่ะวันนี้SUAYSTORIES กับอุ๋มโอลิเวียขออนุญาตสวัสดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบายค่ะ โอ้โอ เรา Finish กินอะไรแล้วผมขึ้น เนื่องจากว่ามันเยอะ เดี๋ยวเราค่อยอ่านต่อไป ทำอะไรให้ผอมยั่งยืน น่าสนใจ มีอะไรที่ทำให้เราผอมยั่งยืนได้บ้าง เฮ้ย ลืมไปเลยอะ
คุณโทรเหรอ
ไม่ใช่ วันนี้จะต้อง ดูเซราวี ออนไลน์ ลืม
เขาน่าจะจบไปแล้วปะ
ใช่ จบไปแล้วดิ